ไหลละ โอเคอ่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้มีหัวข้อเลย
ไม่เล่นพอแล้วพอแล้ว
หัวข้อเรื่องอะไร
ไม่มีกล้องมาเลย
เอาเชิญถามมา
สิ
เล่นไปแล้ว
นั่นไงกล้อง
แนว
ตายแล้ว
ลงนี้ที่กันไฟไหม้
แล้วทำไมตรงนี้นะสโมกนั่นกล้อง
กล้องมันสั้น โอเคเริ่มอภิปราย
นี่ถ่ายเป็นคลิปหรือถ่ายเป็นรูปกัน
คลิป
คลิปเดี๋ยวรูปให้ตอนหลังท้ายได้
คลิปเลยใช่ไหม
คลิปเรื่อง
คุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวผู้ตัดเอง
หัวข้อสายหมุน สายหมุนพี่ประธานต้องเปิดเลยสายหมุน
สายหมุน
สายหมุนเราต้องคุยกันอย่างจริงจังจากโชว์เมื่อกี้ สายหมุนไปไหนอ่ะ
ใช่
สายหมุน
สายหมุนอ่ะแอดอ่ะทำไมไม่หมุนอ่ะ
สายหมุนนี่เขาใช้อะไรหมุน
พี่ทำเข้มหน่อยอี้
สายหมุนนี่เขาใช้อะไรหมุน
ใช้หลังเลย
ใช้หลังใช่ไหมแล้วถ้าเขาไม่มีหลังเขาจะหมุนได้ไหม
ตอบเลยครับประธานตอบ
แล้วตอนนี้เนี่ยเขามีหลังอยู่ไหมเนี่ย
สายหมุน
ต้องมีขาเลยครับ
ต้องมีขา
ต้อง
แสดงว่าแอดที่เป็นสายหมุนเนี่ยเขามีขา
แต่เขาเพียงแค่มีขาที่สั้นเท่านั้นเองครับ
เขามีขาที่สั้นใช่ไหม
ใช่
ผมบอกให้คุณยืนคุณยืนคุณนั่งทำไมล่ะยืนสิ
เขาจึงได้เปรียบในการหมุน แอด
รู้เรื่องเลย
ขาสั้นมันจะมีประโยชน์ตรงนี้นี่แหละ
ประเด็นต่อไปครับผมประเด็นต่อไปเลย
air walk
air walk
คืออะไร
ใคร air walk บอกมา
ใครวะ
air walk
คำนี้ผมได้ยินบ่อยมาก air walk
air walk เนี่ย
air walk air walk
ตั้งแต่รอบ semi แล้ว
ไม่มีอะไรเล่นกับ air walk
ตลอด
สะดวกใช้จริง
บัตรซบ
เอาไว้เป็น step หากินใช่ไหม
เหนื่อยก็ air walk
วัดกุฏิบูมี่สำนันนะ
เอาจริงก็ air walk
front
ผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
front คุณยังเขียนผิดเลย ขนาดคุณนั่งเขียนนั่น
ตายแล้ว
front ไม่จริงจังกับภาษาไทย
ขนาดแอดนั่งเขียนแอดยังเขียนผิดเลยเหรอ
L walk
L L นี้แหละ L L พอ
L walk L walk โอเคทำเป็นตัว L แล้วก็ walk นะ
อย่างนี้ผมไม่แนวไปกว่านี้ L นี่คือ O
L walk จบไป
ต่อไป front front นี่ผมว่ามัน ค้างน้อยเกินนะ
มันเป็นท่าที่หล่อที่สุดที่ผมทำมา front
front เราไปหนักที่ขาเกินไป
ครึ่งวันต้องประมาณครึ่งวัน
หลังๆนี่เราจะเห็นแชมป์ไปหนักที่ขาเพราะขาเขาจะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยากให้เขาโฟกัสที่มือ
ให้นิ่งๆอ่ะ
ยิ่งท่าจีบเนี่ยเป็น basic ของการ front เลย
จีบแล้วกระดิกกระดิกใช่ไหม
คือจีบนี่แบบเป็นการ front ที่สำคัญที่สุดเลย
จีบ
เดี๋ยวอันนั้นมันฟอน
เอาเลย
ฟ้อนฟ้อนลำจ้า
อย่างนั้นอ่ะ
แปลวแต่โป๊ะ ประเด็นที่
อ๋อที่เล่นคนฟังก็คือรอคนแก้อยู่
ผมก็นึกอยู่ตั้งนานอะไรจีบ
ประเด็นฟอนเราจบกันแล้ว
รอคนมา
ประเด็นใหม่
ประเด็น back
แบ็คใครเล่น
เล่าเหรอเล่าเหรอ
แบล็ค
back
black level
ว่าในทีมเรามีคนเล่นได้อยู่สองคน เป็นพี่ตู่กับพี่ออฟ
อาทิ
แ
แคมป์อีก
ไม่ใช่ครับอันนั้นมันผิวดำครับผม
เอ้ยแคมมันยังเข้มไม่พอ
Black
เนี่ย step ดันพื้นที่ผมเล่นประจำเนี่ยอยากบอกเลยนะว่าถ้าเป็นคนอื่นมาเล่นเนี่ยมันจะเป็นแค่ดันพื้นธรรมดามันจะเป็นแค่การดันตัวเองขึ้นออกมาแต่สำหรับผมถ้าผมเล่นเนี่ยมันคือดันพื้นออกไปจากตัวผม
เฮ้ยทำไมคนอื่นเบรกอะทำไมตัวเองแบบว่า
ตบมุกด้วยตัวเองครับผม
step ดันพื้นนี่ผมว่าคุณต้อง ขึ้นแบบกากู้อะเรียกอะไรนะ
อะไรนะตายแล้วตายแล้ว
กากู้
กากู้
เหมือนกากู้
คือซูเปอร์แมนแล้วตบมือหลังอะแบบบาบาร่าเธอร์อะ แต่คุณต้องตบสองทีอะในครั้งเดียวอะ
คือขึ้นมา
จะได้ที่เหนือ
นั่นแหละคุณบ้าหรือเปล่า
ไม่งั้นเราไม่เหนือไงเดี๋ยวโดนเก็บได้
ใช่
พี่เราอย่าไปพลาดพิงอะไรดิ
โอเค
เอาของปูปูอะแฟกอะ
เป็นข่าว
จบ
ครับผม ไปอะไรครับ L
เดี๋ยวเทรนเนอร์ยุ
L ซีที่ต้องไปผ่าเลยนะ
เป็น L C
เพราะว่าถ้าเราไม่ผ่านี่มันลาม
นี่มันคือชื่อท่าใหม่
L C
แต่ว่าปกติที่เราเคยเห็นมันจะเป็นก้อนนะอันนี้ถ้ามาเป็นรูปตัว L นี่ลำบากเลย
แต่ประเด็น L C เนี่ยไม่มีปัญหาผมว่าโอเคแล้ว
เพราะเรามีคีโมใช่ป่ะ
ไม่ใช่คนทำก็โอเคนะ
แต่สังเกตคนทำนี่ก้นแตะพื้นบ่อยมากเลย
ส่วนใหญ่เป็นขา
การใส่ความมันในแต่ละท่า
ถ้าเป็นหัวแต่ละท่าทุกท่าเลยข้างนอก
เฮ้ยไอ้แชมป์มึงไปกินตรงนู้น
หาเรื่องกินอย่างเดียวเลย
แม่งอดอยากยังไงวะ
ผมว่าไม่ควรพี่การใส่ความมันในแต่ละท่าไม่ควร
ทำไมครับ
ลื่น
ใช่
มันมาเต็มครับผมมาเยอะครับผม
นี่เราไม่ได้พูดนะเราเขียนอย่างเดียว
ต่อไปเพิ่มของข้อเพิ่มต่อไปครับการใส่ feeling เขาเขียนภาษาอังกฤษครับผม feeling feeling ครับ F E fin ลอลิงครับรออีไม่เอกงอลิง feeling ภาษาอังกฤษครับผม
ชื่อดังและสองเหลือง
สองสี yellow สองเหลือง
ต่อไปจะเป็นท่าชุดใช่ไหมครับ
โอเค
การใช้รอยฝั่งนู้นแล้ว
อันนี้มุก
แฟก
อันนี้สามหนุ่มสามมุมมาเลย
แฟกไปยัง
แฟกไว้
แฟกใช่ไหม
เราเริ่มมีสาระกันแล้วเนี่ย
แฟกเครื่องโทรศัพท์
เราเริ่มมีสาระ
F A X แฟกหมดเลย
แฟกเดี๋ยวคลิปเข้าไปตัดเอา
อ๋อ
ถ่าย production
แล้วก็สักพักก็ขึ้นเป็นคำขึ้นมาพี่ปู
ไอ้นั่น
ขึ้นมาปั๊บกูไม่ตัด เอาหมดเลย สรุปเก็บหมด
ป้าไปอยู่ด้วยกัน L ซีไปอยู่กับ L ซี
คลิปนี้จะนานมาก ก็ประธานจะปิดประชุมเมื่อไหร่ก็บอกแล้วนะครับครับยาวเลอะเทอะนะครับ
ปิดแล้ว
เริ่มดึกแล้ว
นะฮะ
The New Leader
ฮะ อะไรวะ The New
The New Leader Project
โอ้ย Leader
รู้เลยว่ามาจากภาคอีสาน
อย่างว่า
Leader
Leader นั่นเดือเปล่า
เดินติดไว้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ผมบอกคุณกี่ครั้งให้คุณยืน
ประธานพูดครับประธาน
ประธานครับผมอยากให้สรุปงานโชว์ไปเลยดีกว่าครับผม
โอเค งานโชว์นี่ท่าทีมก็ตามนี้นะ1 2 3 4 5ท่าสามชายหล่ออันติผู้เหลือง
ผมเปลี่ยนใช่ไหม
แต่ yellow
รู้สึกว่าอติ yellow มัน
ทีมบาเซน ทีมมาเซล น่าจะนะอันติใช่ป่ะเป็นท่าทีม อ๋อสองเหลืองโอเคแล้วก็ทีมแฟก
ง่ายๆประธาน
ครับผม
ทีมแฟก
ที่แบบนี้
เสร็จแล้วท่าไก่ย่างเนี่ยเป็นท่าจบที่ดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาดหัวข่าวเลยนะครับพี่ออฟประกาศกร้าวขอลาออกจากคอมโบเหลือง
งั้นตัดครับ
รับคู่หู
รับพี่นิน รับพี่นินแทน
ใช่ครับ
เสร็จแล้ว
อนุมัติครับ
เสร็จแล้วงานต่อไปเนี่ยท่าพวกนี้จะต้องมี เป็นท่าบังคับเราเนี่ยสายหมุน air walk front back step ดันพื้นเนี่ย L-sit เนี่ยเล่นตามนี้เลยแล้วก็
L-sit
ประธานครับประธานครับขอเพิ่มแล้วของท่าครับผม
ครับ
ท่าแรกครับผม doggy ปัญหาต้องไม่หายอ่ะท่าสองครับผมท่าพระจันทร์ ท่าที่สามลองหักกักหักกัก ท่าที่สามครับท่าน้ำล้นแห้ง
โอ้ท่านประธานท่าเรือ
ท่าที่สี่นะครับคือ
เอ้ยอย่าพอ
ปิดประชุมได้แล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เฮ้ยแคมป์มันเข้ามาได้จังหวะมากเลย
ครับ
เอาเลยงานพรุ่งนี้ยังไม่ได้คุยเลย